ประตูระบายน้ำชะอวดแพรกเมืองสร้างแล้วเสร็จในปี 2548 ซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เดิมตำบลหัวไทรเชียรใหญ่กาลเกตจะมีน้ำท่วมขังเป็นเวลาหลายเดือน สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรในพื้นที่พอสร้างประตูระบายน้ำคลองชะอวดแพรกเมืองก็สามารถระบายน้ำในพื้นที่ของอำเภอหัวไทรเชียรใหญ่ไหลลงสู่ทะเล สามารถระบายน้ำได้ความเร็วที่ 543 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้สามารถเข้าสู่ภาวะปกติ ซึ่งช่วงฤดูมรสุมจะเข้ามาช่วงประมาณเดือนกันยาถึงมกราจะต้องทำการเร่งระบายน้ำส่วนเกินให้ออกทางทะเลโดยเร็ว พร้อมกับประตูอีกด้านคือประตูอุทกวิภาคประสิทธิ์ของปากพนังล่าง เพื่อช่วยในการระบายน้ำส่วนเกินออกทั้งสองด้าน ปัจจุบันก็สามารถดำเนินการระบายน้ำได้ตามแผนที่วางไว้ จะมีกลุ่มผู้ใช้น้ำอยู่ทั้งหมด 13 กลุ่ม เพื่อช่วยดูแลประตูที่ระบายน้ำจากในพื้นที่ลงสู่คลองชะอวดแพรกเมือง และจะมีอาสาสมัครชลประทานจำนวน 25 คน เพื่อช่วยประสานงานและช่วยดูแลพื้นที่ของอำเภอหัวไทรและก็เชียรใหญ่ เมื่อมีประตูระบายน้ำชะอวดแพรกเมืองวิถีชีวิตของเกษตรกรก็เปลี่ยนไป ซึ่งจากการก่อสร้างเพื่อระบายน้ำลงสู่ทะเลโดยหลักจะต้องนำน้ำที่ใช้ในการเกษตรของคลองระบายน้ำชะอวดแพรกเมือง ซึ่งจะต้องวางแผนกับคณะกรรมการ JMC ของประตูระบายน้ำชะอวดแพรกเมืองในการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้น้ำอย่างทั่วถึง ประตูระบายน้ำชะอวดแพรกเมืองสามารถกักเก็บน้ำได้ที่ 15.8 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะมีคลองชักน้ำเพื่อนำน้ำเข้าสู่พื้นที่การเกษตรจำนวน 200,000 กว่าไร่เป็นพื้นที่ชลประทานประมาณ 90,000 ไร่ มีกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ที่เป็นข้าวแปลงใหญ่และพืชผักแปลงใหญ่ในพื้นที่ของปตรชะอวดแพรกเมือง ซึ่งปัจจุบันก็ทำให้การดำเนินชีวิตของราษฎรในเขตอำเภอหัวไทรและเชียรใหญ่มีสภาพที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
ต้องขอขอบคุณทางกรมชลประทานนะครับที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนในการบริหารจัดการน้ำให้กับกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่ก็ดี หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดี ในการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบและอย่างมีคุณธรรม พื้นที่ตำบลแหลมวันนี้เป็นพื้นที่ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาปลูกผักเมื่อก่อนนั้นเราทำนาได้ปีละ1 ครั้ง แต่เนื่องจากเรามีโครงการพระราชดำริเกิดขึ้นในพื้นที่บริหารจัดการโดยกรมชลประทานนะครับทำให้พี่น้องประชาชนสามารถทำนาปลูกผักได้ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะทำนานั้นก็สามารถทำนาได้ปีละ2 ครั้งนะครับได้เห็นความเปลี่ยนแปลงวันนี้ก็ ด้วยความสำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณนะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระราชทานโครงการพระราชดำริในพื้นที่ให้กับ ชาวพี่น้องชาวตำบลแหลมหรือลุ่มน้ำปากพนังโดยภาพรวมนะครับ
ประตูระบายน้ำชะอวดแพรกเมืองสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรในพื้นที่ของอำเภอหัวไทรและเชียรใหญ่ว่าจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี โดยไม่มีการขาดแคลนน้ำตามนโยบายของกรมชลประทานคือน้ำคือชีวิต